สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
คุณลุงนี่กินน่าอร่อยไปปะเนี่ย
ข้าวต้มปลารวมมิตรมาทานบ่อยที่นี่ชอบสั่งหนังปลายำรสชาติจี๊ดจ๊าดดีเยี่ยม
เป็นยังไงล่ะครับลูกค้าเขายืนยันกันมาแล้วว่า รสชาติอาหารที่ร้านข้าวต้มปลานาคีนี่มันจี๊ดจ๊าดถึงใจจริงๆแล้วคุณผู้ชมล่ะครับจะพลาดมาพิสูจน์ความจี๊ดจ๊าดนี้ได้ยังไงล่ะครับ
ต้มยำหัวปลา หนึ่งใกล้บ้าน <laughs> สองความสะอาดใช้ได้ แม่ค้าคนไหนจนในร้านนี้รวยหมดเลย เพราะให้มันเป็นหมื่นล้านทุกที
เหมือนเทวดานางฟ้ามากินเลย ไม่ใช่ว่ามาลูกค้าแบบเพราะลูกค้าบางคนต้องมานั่งรอนั่งรอนะ นั่งรอมากเลย ไม่ใช่ว่าแต่ยายบอกว่า ทุกคนใจเย็นนะคะ เดี๋ยวทุกคนได้ทานทุกคนนะคะ บางทีมาถ้ามารอ4-5 โต๊ะละหญิง สมมติเข้ามาต้นเข้ามา แต่เดี๋ยวนี้ยายอธิษฐานไหม <laughs> ลูกปู่เจ้าขาหนูทำเสร็จให้ทุกอย่างให้หมดแล้วลูกค้าขอให้มาเรื่อยๆแบบสายน้ำแม่คงคาไม่ขาดสายนะปู่นะแล้วยายก็จะทำทันใช่ไหมจะเป็นอย่างนั้น แต่มีนะมีลูกค้ารุม ผู้ช่วยยังไม่กลับเลยขายข้าวต้มไปหม้อที่2แล้วพอรู้ว่าลงไปครึ่งแล้วรีบวิ่งมาต้มน้ำหลังบ้านเลย ต้มน้ำ ตักข้าวมารอ
ข้าวต้มหมูสับค่ะ ก็มาทานบ่อยค่ะเพราะว่าพักอยู่แถวนี้มีข้าวต้มกุ้งอะค่ะเพราะว่าที่นี่เขาข้าวต้มทุกอย่างอร่อยหมดเลย มันคือน้ำซุปมันจะอร่อยอะค่ะคือไม่ต้องปรุงแล้ว ค่ะก็วัตถุดิบสดอะค่ะ อร่อยก็คือแบบอย่างกุ้งก็คือสดอะค่ะปลาก็ไม่เหม็นคาว ค่ะแม่ค้าพี่เขาก็น่ารักเป็นกันเองค่ะ
ยิ่งดึกลูกค้าก็ยิ่งเยอะนะครับเนี่ยแต่ละคนที่เข้ามาก็ดูท่าทางจะอร่อยอร่อยกับข้าวต้มปลาของพี่นาคีกันทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยก็ของเขามันอร่อยจริงๆนี่นา ผมรู้นะว่าตอนนี้คุณผู้ชมเริ่มหิวกันแล้วยิ่งมาเห็นหน้าตาอาหารน่ากินแบบนี้โอ้ยอดใจกันไม่ไหวก็ให้มันรู้ไปสิครับผมก็แอบโรคจิตเบาๆนะชอบเอาอาหารมายั่วกระเพาะคุณผู้ชมกันในตอนท้ายรายการเนี่ยแหละครับ พี่นาคีครับที่ร้านเนี่ยมีเฉพาะปลาอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
เราไม่ได้มีเนื้อปลาอย่างเดียวใช่ไหมคะเรามีกุ้งมีหมึกใช่ไหมคะ มีแมงกะพรุน มีหัวปลา มีหนังปลามีกระเพาะปลา
ลูกค้าเลือกสั่งได้ใช่ไหมครับ
จ้ะลูกค้าเลือกได้หรือว่าคุณจะถ้ารวมมิตรยายให้3อย่างเลยนะ3อย่าง แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าข้าวต้ม รวมมิตรทุกอย่าง ยายบอกเลยชามละ100ค่ะ แต่ถ้ามหาเศรษฐีมากินไม่บอก ยังไงเขาก็จ่ายชัวร์ใช่ไหม ถ้านักกินปลาร้อยทั้งร้านเขาจะต้องถามปลาอะไรปลาเก๋าค่ะโอเคมีอยู่คนหนึ่งตอนยายขายใหม่ๆนะเขามา5 ทุ่มกว่าแล้วป่าตู้เขาได้เป็นจ่าว่าร้อยตีอะไรไม่รู้นะเขาอยู่ค่ายมวยเขามีค่ายมวยนะ โอ้รวยมากเขาปลาอะไรอ่ะ ปลาเก๋าจ้ะปักเป้าเปล่าถ้าปลานักกินปลาเดี๋ยวปลาก็รู้เป้าหรือเก๋า มากินเรื่อยตลอดแต่นี้นะพาครอบครัวมากินเรื่อยชอบกินปลามาก ปลาลวกเกาเหลาหัวปลายำปลาข้าวต้มปลา กลับบ้านปลาเยอะๆให้ลูกชายสั่งพิเศษนะ400 500ทำไปเถอะถุงหนึ่งนะเอาเลย แต่ถ้าลูกค้าคนอื่นบอกปลาลวกพิเศษมีลูกค้าสั่งพิเศษแบบตามเมนู60 บาท อีกแบบก็พิเศษ100เลยนะอาจจะเป็นอย่างนี้แล้วลูกค้ามีหลายเกรดอาจจะ ก็คือเขาเลือกได้อะเนาะแต่คือขั้นต่ำ50 บาท แรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีรวยคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา
สาธุค่ะ
จ้าพี่สวัสดีค่ะ อ่ะ
เอารวมนะคะ
ค่ะได้กับพี่ขารวมทุกอย่างนะจ๊ะโอเค
ความน่ารักอีกอย่างหนึ่งของพี่นาคีนั่นก็คือไม่ว่าลูกค้าคนไหนที่เข้ามาในร้านข้าวต้มปลานาคีแกก็จะให้พรกับลูกค้าทุกคนอย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละครับ ขอให้รวยขอให้รวยผมและชอบคำอวยพรนี้จริงๆ ตอนเดินเข้ามาในร้านละจนจนพอออกจากร้านไปก็รวยเพราะคำอวยพรของพี่นาคีนี่แหละครับผมจะเดินเข้าร้านพี่วันละ10 รอบเลยละกัน พี่จะได้อวยพรให้ผมรวยทุกรอบเลยไงเล่า
แต่ถ้าลูกค้าให้แบงค์พันก่อนประเดิมร้านนะขายดีขายดี
ผมว่าพี่ไม่ต้องพึ่งแบงค์พันมาประเดิมร้านพี่ก็ขายดีอยู่แล้วล่ะครับพี่นาคี คุณผู้ชมครับรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าร้านข้าวต้มปลานาคีร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่วัตถุดิบที่สดสะอาดคุณภาพดีเท่านั้นนะแต่ในทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยยังมีหัวใจความรักความพยายามและก็ความใส่ใจใส่ลงไปในทุกขั้นตอนที่สำคัญยังใส่ธรรมะลงไปอีกด้วยจะมีสักกี่ร้านกันครับที่จะอร่อยถูกลิ้นแล้วก็อร่อยถูกใจทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมแบบนี้ผมว่านะร้านข้าวต้มปลาที่ไหนก็กินได้แต่ร้านข้าวต้มปลาที่ใช้ธรรมะเป็นตัวจัดสรรมีที่ข้าวต้มปลานาคีร้านนี้ที่เดียวล่ะครับ พี่นาคีครับมีคนเคยถามถึงกระปุกเจดีย์ที่พี่ตั้งไว้ที่หน้าร้านบ้างไหมครับพี่
อย่างบางคนลูกค้าก็บอกว่าเฮ้ยเจดีย์อะไรอ่ะเธอบอกอ๋อก็บอกลูกค้าว่าทุกท่านที่ได้มาทานข้าวต้มที่นี่หรือว่าทานอาหารที่นี่นะคะได้ร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ทุกคนนะคะ
ใครที่มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมสร้างพระเจดีย์เนี่ยก็ช่วยกันหยอดกระปุกเจดีย์นี้ได้นะครับเพราะพี่นาคีเขาเปิดโอกาสให้ทุกคนได้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันจะมากจะน้อยก็แล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละคนเลยครับอ่ะสาธุสาธุสาธุนะครับแล้วก็ขอให้อธิษฐานนี้ถึงแก่ผู้ชมรายการพ่อครัวหัวปั่นกันทุกคนเลยนะครับ
อ๋อก็มี เกาเหลาปลาครับ ครับ ก็ข้าวต้มปลาของแม่แล้วก็มี ลวกจิ้มปลา จัดจ้านครับต้มน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่นี่สุดยอดสุดแล้วครับต้องลองกินเองครับถึงจะรู้ปลาสดมากครับ อ๋อ หมดไปแล้ว จานหนึ่ง <laughs> อาจจะมีต่อ <laughs> อร่อยทุกวันครับ เป็นกันเองครับ คนขายน่ารัก คุ้มค่ากับความอร่อยครับ ใช่ครับสมราคาแน่นอนก็ ช่วยมาทานกันด้วยนะครับ ร้านข้าวต้มนาคีที่ลาดพร้าว52ส่วน เมนูเด็ดนี่ต้องลวกจิ้มปลาครับขาดไม่ได้
เพราะตอนที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะเวลาหยอดเจดีย์ใส่ให้หลวงปู่ใช่ไหมคะก็จะพูดอธิษฐานจิตว่า อันนี้พูดออกมาให้ฟังเนาะสาธุบุญนี้ขอถึงญาติทิพย์เทพเรียกสาเจ้ากรรมนายเวรเชื้อโรคของข้าพเจ้าขอท่านจงมารับบุญขอถึงเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬเจ้าขันธ์นายขันธ์ท้าวเวสสุวรรณเทพล่องหนขอถึงปู่อนันตนาคราชทุกๆเมืองบาดาลที่ลูกเคยเป็นลูกหลานหรือเป็นบริวารอะไรก็ว่าไปอธิษฐานไปขอถึงเทวดาที่อยู่ที่นี่เจ้าที่พระแม่ธรณี ก็อธิษฐานจิตให้ดวงวิญญาณคุณแม่พี่ชาย ปู่กับย่า แล้วก็คุณป้าแล้วบอกว่าขอให้ท่านทั้งหลายจงมารับบุญเมื่อท่านหลายมารับบุญไปแล้วขอให้ท่านทั้งหลายมีมิวันทิพย์มีอาหารทิพย์เมื่อพวกท่านได้รับสิ่งทิพย์เป็นที่พึงปรารถนาแล้วโปรดมาช่วยเหลือร้านข้าวต้มปลานาคีขอให้ร้านข้าวต้มปลานาคีมีชื่อเสียงกึกก้องดังไปทั่วโลกนะเจ้าค่ะขอให้ลูกมีลูกค้าไหลมาเทมานะเจ้าค่ะแล้วขอให้ทุกดวงจิตจงมาร่วมอนุโมทนาสาธุการกับลูกด้วยเพราะลูกอยากจะสร้างเจดีย์ช่วยเหลือหลวงปู่จำเนียรขอให้สำเร็จก็ขอให้ทุกดวงจิตได้ไปสู่ภพภูมิหรือว่าไปสู่แดนสวรรค์ขอได้ไปนิพพานอย่างเงี้ยก็สาธุเลย อธิษฐานทุกวันเรื่อยๆนะเรื่อยๆทุกวันทุกวัน
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นาคีแล้วก็ร้านข้าวต้มปลานาคีซอยลาดพร้าววังหิน 52 เป็นอย่างมากนะครับที่ให้โอกาสพ่อครัวหัวปั่นเนี่ยได้มาซอกแซกวุ่นวายในทุกขั้นทุกตอนได้อิ่มท้องกับข้าวต้มปลาอร่อยๆและได้อิ่มใจกับธรรมะที่พี่พูดให้ผมทีมงานแล้วก็ลูกค้าฟังอยู่ตลอดเวลาด้วยผลบุญนี้นะครับก็ขอให้ร้านข้าวต้มปลานาคีขายดีขึ้นดีขึ้นทุกวันเลยนะครับและก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะผู้สนับสนุนใจดีที่เคียงข้างสร้างรอยยิ้มกับพวกเราไปทุกที่อย่าง World Gas อย่าลืมนะครับแก๊สหมดก็สั่ง World Gas 02 272 3333 วันนี้นะครับหมดเวลาเวลาหมดแล้วผมต้องลาไปก่อนธรรมะสวัสดีครับสาธุ
ยังหนักโอ๊ยตายตายตายน่ารักทุกยอมเห็นแล้วยอมทั้งใจอยากจะเดินเข้าไป บอกกับเธออีกครั้ง ให้หยุด ไม่งั้น
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
ยิ้มหน้าหยิกเธอน่ะยิ้มหน้าหยิกดูสิตาจิกจิกมองแล้วละลายละ